นี่ครับลูกเจ้าไว้ครับ มาอัปเดตไก่ครับ <coughs> ลูกของเจ้าไว้ครับตัวนี้ ขันแล้วครับ รับรองมีผลงานแน่นอนครับลูกเจ้าไว้ครับตัวนี้ เหมือนพ่อเป๊ะครับตัวนี้ มาแล้วครับขันแล้ว เพิ่งขันได้สองสามวันนี่ครับ เดี๋ยวรอให้มันขัน ค่อยอัปเดตให้ทุกคน ได้ชมกันครับ เหมือนพ่อครับตัวนี้ น้องของมันมี มีอยู่สิบกว่าตัวครับ เหมือนพ่อเป๊ะครับตัวนี้ แข้งดำ หัวนี่หกยอดเหมือนพ่อครับ เสียงขันที่เหมือนพ่อครับตัวนี้ ตัวเล็กแค่นี้ก็รู้แล้วครับ นี่แต่ แปลกแปลกอยู่นิดนึงครับมือ หูขาว สงสัยหูขาวออกทางแม่ครับ อัปเดตไก่ครับวันนี้ เหลืองแดงครับ ลูกเจ้าไว้ครับตัวนี้ อัปเดตให้ทุกคน ไล่ชมกันครับ เดี๋ยวไป ไปเอาพ่อมา ผสมครับ ไปเอาเจ้าไว้ครับเดี๋ยว ค่อยไปเอาครับ วันนี้จะไปเอาเจ้าไวมาผสม ตัวเมียครับ <coughs> ลูกชายของเจ้าไวครับตัวนี้ แข้งดำ หงอนนี่ หกยอดเหมือนกันครับ หนึ่งสองสามสี่ หกยอดครับ แข้งดำ ปีหน้ามีผลงานแน่นอนครับ ลูกของเจ้าไว นี่ลูกเมษาครับตัวนี้ นี่ เสียงขาดนี่สุดยอดครับ <coughs> ลูกเมษาครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ไข่แล้วครับ คู่ของ ลูกเมษาครับ นี่ ตัวนี้ลูกเมษาครับ ส่วนตัวนี้ ลูกเจ้าไว ส่วนตัวนี้ ลูกเจ้าหูขาวครับ อืมขันโชว์หน่อย นี่ลูกเจ้าหูขาวครับ นี่ ลูกเจ้าไวครับ ขันโชว์แล้วครับ อืมดูชมหน้าครับ ขันโชว์หน่อยเร็ว นี่ลูกเจ้าหูขาวครับ นี่ ถึงขันนี่เหมือนพ่อครับตัวนี้ ลูกชายเจ้าไวครับ อืม นี่ ความหมานี่รับรองไม่แพ้พ่อครับ ขันโซ่หน่อย นี่ สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ ลูกเจ้าหูขาวครับ ส่วนตัวที่ขันอยู่นี่เป็นลูกของเมษาครับ อืม